ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
อย่ามาทำเสียงกับผมเข้าใจเปล่า ผมฟังคุณเนี่ย พูดดีๆก็ได้ แล้วยังไงล่ะจะให้ทำยังไงตอบมาเธอเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า ไหนอ่านตอบดิ ไหนฉันจะถามให้
มีกฎอัยการศึกแล้วมันเป็นยังไงวันนี้เดือดร้อนอะไร ตอบสิสื่อตอบสิคุณ เดือดร้อนอะไร
ใช้น้ำที่ไหน ที่ไหนเล่า ตอบไม่ตรงอ่ะ เนี่ยคุณปลูกป่ามันไม่ทันอยู่แล้ว หนังสือพิมพ์อะไรล่ะเธอทำงานหนังสือพิมพ์อะไร
อ๋อท่านนายกสั่ง
คุณเป็นบ้าหรือไง
แล้วกูทำยังไงวะ ปัดโธ่
เข้าใจยังเนี่ยเข้าใจยังสมองอ่ะสติปัญญาเข้าใจยัง ให้คนเขาเข้าใจบ้างจะไม่ดูถูกเธอหรอก โง่ก็ไปหาเองคำตอบอ่ะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไงเข้ามาให้ท่านยังไงเล่า แล้วท่านอยากให้ผมมาอีกหรือไง